และนัทขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ นัทเข้าใจนะครับว่าเกมมันเป็นเกม Pay to Win อันนี้เข้าใจเลย มันเป็นเกม Pay to Win ที่ Friendly ต่อ Free to Play ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเกม Lost Ark แต่นัทไม่อยากจะให้เหมือนกับ patch ที่ทาง Amazon Smilegate ออกเปิดออกมาเนี่ยทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าจะต้องอาจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อให้ catch up หรือเพื่อให้ทันกับคอนเทนต์ แต่นัทอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกจ่ายเงินในสิ่งที่เราอยากจะจ่ายมากกว่า อย่างเช่น เราอยากจะจ่ายเพื่อที่จะเอ้ยใส่เสื้อละใส่เสื้อเสื้อสวยๆให้ตัวละครเราแบบสวยงามขึ้นอย่างเช่นแฟชั่น หรือเราอยากจะจ่ายตังค์จริงๆ เพื่อที่เราจะเหมือนกับทำให้ตัวเราเก่งขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพื่อให้ทันกับคอนเทนต์นั้นอสองอย่างนี้มันต่างกันนะครับ ก็คือ needed to pay หรือว่า wanted to pay มันต่างกันนะครับ อันนี้นัทก็เลยไม่อยากจะให้เหมือนกับตัวเกมมันดึงเราไปแล้วนัทอยากจะให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับนัทต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เมื่อวานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ในกลุ่ม Lost Ark Thailand Lost Ark Thailand Community นะครับ รวมไปถึงใน YouTube นะครับ ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าทุกๆคนนะครับให้เกียรตินัทนะครับ แล้วก็ให้คำตอบที่แบบออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ซึ่งอันนั้นเป็นอะไรที่นัทขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งมากๆนะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ได้ตอบในมุมมองของตัวเองอย่างจริงจัง และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งให้เกียรติในคำตอบของตัวเอง และให้เกียรติในมุมมองที่นัทได้เสนอไปนะครับ ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะฮะอ่ะก็อย่างที่เรารู้กันนะว่า มุมมองความคิดเห็นหรือ opinion เนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกับเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีอะไรเราก็ควรที่จะพูดกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันนั้นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้นัทก็อยากจะมาเหมือนกับพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานที่ได้พูดไป เพราะว่าบางทีการที่นัทพูดในคลิปนั้นมันอาจจะเหมือนกับสคริปต์ไปแล้วบางที เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่นัทอยากจะสื่อไปมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนัทจะสรุปเป็น สาม ข้อสั้นๆ ที่เมื่อวานที่นัทได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ได้ตอบแล้วก็ได้เหมือนกับมาคิดทบทวนกับตัวเอง แล้วก็ดูเกี่ยวกับมุมมองของเกมเนาะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยนัทเข้าใจนะครับว่าเป้าหมายและวิธีการเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่นัทไม่ได้แตะอยู่แล้วนะครับ บางคนนะครับ enjoy กับการ slow pace ก็คือ enjoy กับการเล่นเลเวลไปช้าๆ เก็บเลเวลสนุกไปกับ แบบสนุกไปกับการเดินทางมากกว่าที่จะไปถึงเป้าหมาย นัทก็เป็นนะครับในแต่ละเกมเพราะการเดินทางของแต่ละคนมันเหมือนกัน อันนี้นะเข้าใจ บางคนก็อาจจะอยากจะแบบไปให้ถึง end game เร็วๆเขาก็จะมีวิธีวิธีทางในการที่จะไปถึงจุดนั้นของเขา ซึ่งเรื่องการที่รีบและเบื่อรีบและบ่นอันนี้นัทจะไม่ไปแตะนะครับเพราะว่าอย่างที่นัทได้สื่อไปแล้ว นัทไม่ได้บอกว่านัทรีบและนัทบ่นว่านัทจะเลิกเพราะนัทได้สื่อไปแล้วว่าเออเนี่ย สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราต้องเจออยู่แล้วก็คือเกี่ยวกับว่า i level เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวกั้นเพื่อที่เราจะเข้าถึงคอนเทนต์แค่นั้นเองนะครับนะก็คืออย่างที่นัทบอกไปแล้วว่าเออนัทก็มีเพื่อนของนัทหนึ่งคนเหมือนกันที่แบบอ่ะเนี่ยเพิ่งห้าสิบใหม่ๆแต่เขาเก็บโมโกโกะ seed ไปได้แล้วตั้ง เจ็ดแปดร้อย อัน อย่างนั้นก็มีนะครับ เพราะว่าเขา enjoy อย่างนั้น นัทก็ enjoy กับในสิ่งที่ทุกคน enjoy เวลามันเป็นของเรา เราอยากจะใช้เวลาอะไรไปกับสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็สนุกกับมัน มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรที่จะเหมือนกับไปว่าหรือไปเหยียดเขาว่าเฮ้ยเนี่ยคุณทำอย่างนี้ผิดนะ เราทำอย่างนี้ถึงจะถูกนะครับอ่าอันนี้นัทก็โอเค ถือว่าทุกคนเนี่ยให้เกียรติแล้วก็เห็นด้วยในเรื่องนี้เนาะอ่ะสำหรับเรื่องที่สองนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ Argos ก็คือ พูดง่ายๆนะครับ Argos เข้ามาเนี่ยมันมีการถกเถียงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับนัทก็ได้เปรียบเทียบให้ง่ายๆแล้วกัน การที่เอา Argos ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการเพิ่มเพดาน i level หรือว่าเพิ่มเพดานเกี่ยวกับคอนเทนต์ทุกอย่างเลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะ enjoy ในเรื่องความเร็วแล้วก็ progress ของตัวเพื่อนๆเอง อันนี้ก็ปกตินะอันนี้พูดรวมๆเลยดีกว่านะครับว่าเออในเมื่อตัวเกมมัน offer มาอย่างนี้ เราก็อยากจะเข้าถึงตรงนั้นถูกต้องไหมอ่ะในเมื่อเขาเพิ่มเพดาน ในการแบบเหมือนกับที่จะไปสู่ end game content หรือคอนเทนต์ใหม่ๆ พูดอย่างนี้ดีกว่าปุ๊บ แต่บังเอิญทาง Amazon กับ Smilegate เขาไม่ได้ให้บันไดให้บันไดขึ้นมา สมมุติตอนแรกเราอยู่อย่างนี้เพดานอยู่ประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นภาพใช่ไหมครับ แล้ว patch Argos ขึ้นมาปุ๊บ เพดานจากแค่ตรงนี้มันเพิ่มไปอีกเท่าตัวตรงนี้ปุ๊บ แต่บังเอิญ Smilegate และ Amazon ดันให้บันไดเพิ่มมาแค่นี้ หรือบางทีอาจจะแค่อาทิตย์ละ ศูนย์จุดห้า เซน หรืออาทิตย์ละ หนึ่ง เซนแทนที่จะเป็นอาทิตย์ละ สอง เซนหรือ ห้า เซนเพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นปกติผู้เล่นธรรมดาที่ไม่ได้เล่นหลายตัวนะครับนัดย้ำก่อนนะที่ไม่ได้เล่นหลายตัวอาจจะเล่นตัวเดียว สอง ตัวอะไรเงี้ย catch up ขึ้นมาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเดือน เพื่อที่จะไปถึงเพดานนั้น แล้วก็ enjoy กับคอนเทนต์นั้นใช่ไหมครับ แทนที่จะใช้เวลาเป็นเดือนอาจจะเหลือเวลาแค่ สอง อาทิตย์ โดยการที่อะไรครับ โดยการที่ทาง Amazon และ Smilegate สร้างบันได ขึ้นมา หรือ offer บันไดขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นทั่วไปและผู้เล่นส่วนใหญ่ก็คือเป็น casual ที่ ไม่ได้มีตัวละครหลายตัว และไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นอาชีพ เพื่อที่จะให้ catch up แล้วก็ enjoy กับคอนเทนต์ที่ทาง Amazon และ Smilegate ให้มา อันนี้คือจุดที่นัทอยากจะสื่อถึง ซึ่งปัญหาจริง ๆ เลยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเกมครับ นัทบอกไปแล้ว มันอยู่ที่ patch ที่ Smilegate และ Amazon ปล่อยมา โดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อน ฉะนั้นในเมื่อปล่อยออกมาแล้วไม่ได้ rollback ก็ควรที่จะเพิ่มอะไรขึ้นมาในการที่จะแบบเออ นัทก็เลยเสนอว่าเออ ควรที่จะเพิ่มแหล่งในการหาของตีบวกไหม เพราะว่ามันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากตอนแรกก็คือ คอนเทนต์ต่างๆ มันถูก gate หรือว่าถูกบล็อกได้ด้วย i level ฉะนั้นการแก้ปัญหาที่แบบง่ายและดีที่สุดและไม่ทำลาย environment ก็คืออาจจะเพิ่มแรง อาจจะไม่ต้องทำตามนัดก็ได้ที่แบบเออทุกตัวละครทำแล้วได้ของตีบวก อาจจะแบบอ่ะเพิ่มเกาะเกาะหนึ่ง reset หนึ่งอาทิตย์แทนที่จะแบบเกาะทำได้ครั้งเดียวไปเลย อย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นแค่มุมมองความคิดเห็นนะครับ แล้วมันจะทำให้ community เนี่ย run ไปได้อีกนานนะครับอ่าอันนี้แค่ช่วงแรกนะ ซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีการแก้ปัญหาอย่างเช่น Heroic Guardian Raid หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันยังมาไม่ถึงไง แต่บังเอิญเพดานมันขึ้นไปแล้วแค่นั้นเองนะครับ มาดูเรื่องที่สามนะครับจำนวนผู้เล่นส่วนใหญ่และผู้เล่นส่วนน้อย และนัดได้จั่วหัวไปว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเลิก อันนี้นัดหมายความว่าอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ คือนัดไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าเราจะมองอยู่แค่ community ของไทย เพราะว่านัดมองว่าคนไทยเนี่ยหรือคนเอเชียเนี่ยเราเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก และเราเป็นคนที่ try hard มากๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี นัดก็เป็นคนหนึ่งที่ try hard และนัดยอมรับว่านัดเป็นคนในส่วนน้อย ส่วนนั้นที่จะเล่นเกมต่อไป เพราะว่านัดเล่นเกมตอนนี้นัดมีความสุขมากๆ และนัดโอเคที่จะเล่นตัวเพิ่มเพื่อที่จะ enjoy กับมัน เพื่อที่จะ catch up เกี่ยวกับเกมให้ได้ อันนี้นัดยอมรับนะครับ แต่เกมนี้มันเป็นเกมแนว global และมันเปิดเซิร์ฟที่ เอ็น เอ อี ยู ฉะนั้นตัวเกม base ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น เอ็น เอ อี ยู นัดพูดถูกต้องไหมครับ การที่เราเข้าไปเล่นอ่ะ เรายังต้องมุด Steam ไปเพื่อที่สมัครเล่นอยู่เลย ตีซะว่าคนไทยเล่นสักประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน และผู้เล่นตอนนี้แบบ concurrent player ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สี่แสนถึง ห้าแสน คนอ่ะประมาณนี้ ฉะนั้นเราอ่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นทั้งหมด ถ้าเราเปรียบเทียบเราก็เป็นส่วนน้อย ถ้าเราจะเป็นเหมาทั้งหมดก็ไม่ได้ ฉะนั้นมันก็เลยมาเป็นจุดที่นัดแบบนัดเป็นคนที่ชอบอ่านฟอรัมไม่ว่าจะเป็นแบบฟอรัมต่างๆข่าวอัปเดตตลอดนัดก็จะอ่านเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตเลยที่นัดคลิกนะครับ คอนเทนต์ส่วนใหญ่มันจะมี letter to เอ จี เอส on how to fix the current issue give us the progression like career นะครับ concerning news this isn't getting out of hand it gotten out of hand ทุกๆอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูฟอรัมแล้วก็อันที่มัน popular จริงๆ แล้วก็ที่ฮอตจริงๆครับ มันจะเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่บ่นว่าเฮ้ย คุณเอา Argos ขึ้นมา แต่คุณไม่ได้สนใจเกี่ยวกับ Honing Rate System ที่แบบทำให้แบบตีติดอาจจะไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อาจจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ หรือแหล่งในการหาของนอกจาก Marketplace หรือว่าจ่ายเงิน มันควรที่จะ friendly ซึ่งเกมนี้นัดยอมรับว่ามัน friendly กับผู้เล่น free to play อยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีผู้เล่นบางคนที่เขาคิดว่า เอ้ย เขาเล่นเยอะ เขาเล่นเยอะแล้วเขาเล่นตัวเดียว เขาก็ควรที่จะมีสิทธิ์หาของแล้วเพื่อที่จะเล่นคอนเทนต์ได้ อันนี้นะต้องบอกนะครับ มันเป็นคำว่าอะไรนะ mindset ที่แตกต่างกันของ culture ก็คือ Western กับ Eastern ฝั่ง Eastern ของเราเนี่ย ทางตะวันออกของเรานัดยอมรับว่าเราเป็นพวกที่ try hard เป็นพวกที่โดนกดขี่ เราเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมันเป็นปกติอยู่แล้ว โดยเฉพาะสายเลือดคนไทยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ใน Western เขาถูกปูมาด้วยระบบ System ที่เอื้ออำนวยให้เขาทุกอย่าง โดยการที่เขาแบบเขาไม่ต้องไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ถูกต้องไหม เขาทำคนเดียวอยู่ด้วยคนเดียว มันก็คล้ายๆกัน มันเขาเลยคาดหวังระบบที่แบบเออเราเล่นเราเล่นในจุดที่แบบ คนปกติทั่วไปโดยที่ไม่ต้อง try hard สามารถที่จะเข้าถึงคอนเทนต์ได้ทุกอย่าง ถ้าเปรียบเทียบในสถานการณ์ เขาเรียกว่าอะไรนะ กับชีวิตก็คือเหมือนกับ ทาง Western อ่ะ เขามีระบบสาธารณูปโภค welfare อะไรทุกอย่างให้เขาพร้อมอยู่แล้ว แต่ในของเราอ่ะมันไม่มีเราต้อง fight for it มันเลยเกิดความแตกต่างระหว่าง culture นะครับอ่ะก็อย่างที่นัทบอกไปก่อนที่จะมาจะพูดเยอะกว่านี้ก็คือนั่นแหละครับเขาเลยแบบเหมือนบ่นอะบ่นว่าแบบเอ้ยทำไมฉันเล่นเกมแล้วฉันไม่สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ที่คุณอัปเดตได้ ฉันต้องเติมตังค์เหรอเฮ้ยมันไม่ใช่ไหมหรือฉันต้องเล่นฉันต้องเล่นถึงแปดถึงสิบชั่วโมงเหมือนกับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลย เพื่อที่จะเข้าถึงคอนเทนต์นั้นๆ หรือฉันต้องสร้างตัวละครตั้ง สี่ห้า ตัว เพื่อที่จะหาของแล้วก็อัพของมาให้ตัวละครหลักของฉันเหรอ แบบเขาก็จะบอกว่ามันไม่ make sense ซึ่งมันเป็นปกติอย่างที่นัทบอกนะฮะอ่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมนัทถึงบอกว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาบ่นกันเยอะมากๆนะครับ และถ้าเพื่อนๆดูกราฟจริงๆนะครับก็คือการอัปเดตนะการอัปเดตก็คือวันที่ สิบ ใช่ไหมครับ เรามีการอัปเดต patch ใหม่ Argos นะครับผู้เล่นนะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน คนถูกต้องไหม ทุกๆ patch ใหม่เราจะรู้อยู่แล้ว ผู้เล่นจะกลับมาเพื่อแบบเอ้ยได้ enjoy ทำอีเวนต์นู่นนี่นั่นได้ลองคอนเทนต์ใหม่ๆ แต่ทางของ Lost Ark มันไม่ใช่นะครับนะผู้เล่นกลับหายไปอยู่ดีๆ สองแสน คน แล้วก็มันก็peak สุดอยู่แค่นี้เลยเหมือนกับ สองแสน คนอ่ะอาจจะรวมบอทไปด้วย อันนี้นัทยอมรับถูกต้องไหม แต่มันก็มีผู้เล่นส่วนหนึ่งที่อ่ะพอมันถึงจุดอิ่มตัวเขาก็จะค่อยๆๆเลิกไป มันจะเป็นการคัดคนไปโดยปริยายว่าเออ อันเนี้ยคือเป็น player base จริง ๆ ของคนที่จะเล่น Lost Ark นะครับ อ่านี่ก็คือประมาณนั้นนะที่นัทอยากจะสื่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำคอมเมนต์ทุกอย่างที่มาจากแบบความรู้สึกของเพื่อนๆจริงๆ และการให้เกียรติซึ่งกันและกันและนัทก็ให้เกียรติเพื่อนๆทุกคนนัทจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ และสุดท้ายนะครับนัทยังมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ value time กับเพื่อนๆมากที่สุด และเป็นเกมที่ free to play friendly เอามากๆ อันนี้นัทต้องบอกว่าจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะไป competitive level หรือต้องการไปอีกขั้น ต้องการที่จะตามให้ทันเกี่ยวกับ catch up content จริง ๆ มันอาจจะต้องเสียอะไรบ้าง ซึ่งในมุมมองนัทมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องแบบ พยายามแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะทำมา ทางตัวเกมควรที่จะ offer ให้เราบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้โชคร้ายจนเกินไปนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับเกี่ยวกับการตีบวกอ่ายังไงวันนี้นะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เพื่อนๆเข้ามารับฟังนะครับเกี่ยวกับคำตอบของนัทเกี่ยวกับคอมเมนต์เมื่อวานยังไงถ้าเมื่อวานนัทมีอะไรผิดพลาดไปสื่อสารแบบไม่ตรงเหมือนที่แบบเพื่อนๆเข้าใจผิดวันนี้นัทก็ถือว่านัทได้สื่อสารในสิ่งที่นัทอยากจะสื่อไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมเยอะๆนะครับทุกวันนี้นัทก็ยังเล่นอยู่และนัทก็ยังอัปโหลดเกี่ยวกับคอนเทนต์ ของ Lost Ark เหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ